ยังไง ว่ายังไงนะครับ
ขอบคุณนะนะคะ
ขอบคุณใคร
ทุกคน
ฮะ ฮะ
ขวดตอนนี้
ขอบคุณใครนะ
ตรงนี้
ใครนี่นี่ใครซื้อให้
ป้านก
ป้าป้าไหนนะ
ป้าตา
ป้านบป้านบเป็นใคร
ป้านก
ป้านบเป็นใคร
ป้าตา
นบเป็นเพื่อนป้าตา
ตามเรื่องป้าตา
เอาวันนี้เอามาขอบคุณใหม่หนึ่งสองสาม
ขอบคุณป้านกป้าตา
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
เป็นนกสีหนู
ไหนอันไหนไม่เห็นมีเลยไหนซื้ออะไรให้
เป็นนกสีใสกลัวหนู
ทำไมเห็นอันเดียวเองอีกอันนึงไปไหน อันนึงไปไหน อ้าวเมื่อกี้มีสองอันนะ นี่ทำหล่นทำหล่นทำหล่นเอาเลยเนี่ยอะไรเนี่ยทำหล่นเองเนี่ยเนี่ยเอามา เอาโชว์โชว์ไหนไหน สองอันแบ่งน้องได้ไหม
ได้
ได้โอเคเอาสวัสดีใหม่ที่หนึ่งสวัสดีสวยๆหนึ่งสองสาม สวัสดีสวยๆสิ
มีเส้นสีนี้
สวัสดีสวยๆก่อนหนึ่ง
มีเส้นสีครีมเส้นสี
สวัสดีสวยๆก่อนแล้ว
ฟ้าสี
ขอบคุณสวยๆก่อนเอาไหว้หนึ่งสองสามเลย
โอ้
ไหว้สวยๆก่อนหนึ่งสองสาม โอ้โหสั่งได้มากเลยเอามาดีๆสิหนึ่งสองสามเอาไหว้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 ยังไง
สองสาม
เนี่ยคนนี้ดีกว่าคนนี้เอาไหว้ดีกว่าโชว์หนึ่งสองสามเอาไหว้สิ ไอ้คนนี้ท่านคนนี้ไหว้เดี๋ยวพ่อจะให้คนนี้หนึ่งสองสาม ไหว้ไหมเอาวะเอาวะ เอาวะให้น้องไหมให้น้องไหม
ไม่ให้
งั้นให้งั้นไหว้สิหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ อ่ะคนนี้ขอบคุณค่ะเหมือนกันเออ โอ้คนนี้เออเด็กดีน่ารักมากเออเอาตบตบปากหน่อยนี่นี่นี่โอเค